พลตำรวจโทไตรรงค์เผยจับครบแล้ว แปด ตำรวจทีมงาน บิ๊กโจ๊ก ยันบุกค้นบ้านปฏิบัติตามกฎหมาย เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนที่กองบังคับการตำรวจนครบาล ห้า พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีผู้บัญชาการกไก่มมคควายเปิดเผยกรณีการระดมกำลังกวาดล้างเครือข่ายแก๊งพนันออนไลน์ที่ได้เข้าค้นรวม สามสิบ จุดใน หก จังหวัดทั่วประเทศซึ่งมีผู้ต้องหาร่วม ยี่สิบสาม คนเป็นตำรวจซึ่งเป็นทีมงานของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจ แปด นายว่าคดีนี้ตำรวจนครบาล ห้า จะรับผิดชอบดูแลสำนวนคดีการสอบสวนเนื่องจากย้อนไปเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีการแจ้งความดำเนินคดีที่สนทุ่งมหาเมฆขณะนี้สามารถติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับไอ ดสิบเจ็ด คนจากทั้งหมด ยี่สิบสาม คนในจำนวนนี้เป็นตำรวจจับกุมครบแล้ว แปด นายยังขาดพลเรือนอีก หก คน ส่วนขั้นตอนจากนี้จะติดตามจับกุมกลุ่มที่เหลือโดยพนักงานสอบสวนจะทำบันทึกจับกุมแล้วคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อศาลสำหรับการประกันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพนักงานสอบสวน อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่รับรายงานคำให้การของผู้ต้องหาแต่ยืนยันว่าชุดปฏิบัติการมีหลักฐานดำเนินคดีซึ่งได้สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานมานานกว่าสองเดือนจนทราบแหล่งที่พักอาศัยของผู้ต้องหาทั้งนี้ยอมรับว่ามีการขอหมายค้นจากศาลตรวจค้นบ้านพักในหมู่บ้านรวม สี่ถึงห้า หลังสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งรายและหลังหนึ่งที่ตรวจค้นชื่อผู้ครอบครองไม่ใช่รองผบ.ตำรวจ พลตำรวจโทไตรรงค์กล่าวว่าขณะเดียวกันยังต้องรอรายงานผลการตรวจค้นว่าได้พยานหลักฐานใดเพิ่มเติมจากนี้หากพบพยานหลักฐานจะขยายผลสืบสวนจับกุมต่อไป ส่วนกรณีรองผบ.ตำรวจตั้งทีมกฎหมายเพื่อเตรียมดำเนินคดีกลับต่อชุดจับกุมยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามขั้นตอนและรวบรวมพยานหลักฐานเพียงพอจนนำไปสู่การออกหมายจับ